เสร็จหรือยัง
ยังครับ
ฮอน
ครับ
เสร็จยัง
ยังครับ
โอ้โหเฮ้ย วันนี้วันเสาร์แท้ๆต้องมานั่งทำงานอยู่เงี้ย แทนที่ได้พักผ่อนเหมือนชาวบ้านเขา เออเว้ย งานเรามันก็หนักเหมือนกันนี่หว่า
ครับ
โดเหลืออะไรบ้างตอนนี้
ก็เหลืองานของแอร์นะครับแล้วก็งานของความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ
หมดละ
ครับ
แล้ว ES ใครตัด
ก็อาจารย์ให้ฮอนตัดไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวเฮ้ยไอฮอน แล้วเสร็จหรือยังฮอน
ยังเลยครับ
เฮ้ย ชิบหายแล้วเหลืออะไรบ้างอะลูก
ตัดของออดิชั่นอยู่ครับ
แล้ว ES อะ
ยังไม่ตัดครับ
เฮ้ย เราเลทมาประมาณเกือบจะเดือนนึงอะ เอ้า ผมว่าเราเสร็จ สู้ๆหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะ ฉี่ ดูคอมอยู่นะ ผมฉี่ก่อน
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมถังขยะมาอยู่ตรงเนี้ย โด
ครับผมไม่รู้ครับก็ผมนั่งอยู่อาจารย์ตรงเนี้ยครับ
ก็มันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันตั้งอยู่หน้าห้องเนี่ย แกล้งปะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ผมไปทิ้งเอง ถังขยะ มันไม่ใช่ที่ตั้ง เออเนี่ยตรงที่เก็บถังขยะเนี่ย มันก็วางให้มันเป็นที่เป็นทาง โอ้ย หืม ไม่ถังขยะมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อะไรวะ มันต้องมีคนแกล้งผมแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ ก็ก่อนเข้าห้องน้ำมันก็ไม่มีถังขยะนี่ใบเดิมเลยเนี่ย 1C เนี่ย ฮะ เนี่ย โดนแน่ อย่าหายอีกนะ นี่ใครจะแกล้งผมอีกอะ เอาสิ เอ้ย เมื่อกี้ เล่นอะไรกันวะ ไม่ขำนะคุณ ถังขยะตั้งอยู่หน้าห้องน้ำอีกแล้วครับผมเป็นคนวางกับมือ
ผมไม่ได้เดินตามอาจารย์ไปนี่ครับผมนั่งทำงานอยู่ครับ
เฮ้ย แล้วมันไปอยู่นู่นยังไงโด
ผมไม่รู้ครับผมนั่งทำงานอยู่กับฮอนครับจนให้ฮอนหลับไปแล้วเนี่ยครับ
เฮ้ย อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อ่ะเดี๋ยวคุณเอากุญแจสีแดงอ่ะ ตามผมขึ้นมาผมลืมของ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปเอาบนอาคารไป โอ้โห วันเสาร์อาทิตย์ เงียบกับป่าช้า โด
ครับ
ถังขยะ
ก็ถังขยะไงอาจารย์
เฮ้ย แต่มันถังขยะ ไอ้ที่ผมเจอเนี่ย
เหรอครับ
แต่มัน144 1441ไอ้เนี่ย ผมว่าผมจำได้ว่ะ สีเขียว ผมว่าไอ้เนี่ย
อาจารย์ ก็ถังขยะมันก็เหมือนกันแหละอาจารย์จำผิดหรือเปล่า
เออว่ะ ช่วงนี้ผมก็เบอร์เบอร์ด้วยเจอถังขยะมา 2-3 ครั้งแล้ว สงสัยผิดอัน ปะ
อ้าวอาจารย์ เดี๋ยวว่ามืดหรอก
โด
ครับ
ถังขยะ
เออ
โอ้แต่มีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะ
ใช่อาจารย์1/4ด้วยอาจารย์ อาจารย์แป๊บนึงนะ อาจารย์
มีไหม
ไม่มีแต่ว่าผมก็ว่าน่ามันจะเหมือนกันแหละอาจารย์ หรือว่าเราจำมันนู้นผิด อาจารย์คิดโลกในแง่ดีก่อนครับ
เออ เฮ้ยรีบไปเถอะ
ครับ
เฮ้ยโด
ครับ
แล้วโดไม่ได้เปิดกุญแจเปิดเข้ามาไง
สงสัยหน้าบัตรเขาเปิดอยู่แล้วมั้งอาจารย์
เออ ผมว่ามันไม่ใช่แหละ เอาออกไปก่อนดิ รอดแล้ว โอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งเหนื่อยว่ะ ตรงนี้ไม่ไปสิวะ
โอ้โหอาจารย์ทำไมไม่วิ่งต่อเนี่ย
โจมึงดูก่อน
อาจารย์ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนึง
อยากได้อะไรวะโด
อาจารย์ ถังขยะมันมีไว้ใส่อะไรอาจารย์ ผีว่า
ขยะ
ใช่เลยอาจารย์
หายไปแล้ว หายไปแล้ว หาย
จริงเหรออาจารย์
หายไปแล้ว
<laughs>